สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนฝัน168นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ อย่าไม่ต้องไปโฟกัสที่หน้านะคะ เพราะว่า เพิ่งหายจากการไปทำเอาไฝออกนะคะ ยังมีรอยอยู่นะคะ อันนี้ยังไม่มั่นใจ แต่ก็ไม่อยากจะใส่แมสถ่ายวิดีโออีกแล้วนะคะ อาจจะเห็นผมนี่ยังไม่เป็นทรงนะคะ เพราะว่ามาถ่ายที่บ้านสวน มันอาจจะลมแรง มีเสียงฟ้าเสียงฝนอะไร ก็ ขออภัยนะคะ ค่ะวันนี้เราจะให้มาดูนะคะว่า เราจะทำอะไร ของวันนี้นะคะ ก็คือวันนี้นะคะเป็นวันที่ เราหยุดวันอาทิตย์นะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็ไปทำงานไปโรงเรียนแล้วนะคะ ก็เลยว่ามันจะไม่มีเวลาในการ แพ็ค นี้นะคะ ก็คือต้องมาอัดถ่ายไว้ วันนี้เลยนะคะ ก็ในทุกๆปีนะคะ จะทำแบบนี้มาตลอด เริ่มตั้งแต่หารายได้ได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่า ตัวเองคิดเสมอนะคะว่าพอถึงวันคล้ายวันเกิดของตัวเอง เราต้องบูชาพ่อกับแม่เรานะคะ ให้ท่าน อิ่มกาย อิ่มใจนะคะ และท่านก็จะอวยพรสิ่งดีๆให้เรา โดยเราจะแพ็คของ จากน้ำใจหรือว่าจากทรัพย์สินของเราเล็กๆน้อยๆที่เราหาได้นะคะ เพื่อให้ท่าน ได้รู้สึกภาคภูมิใจในลูกของท่านนะคะ อาจจะเป็นของ เล็กๆน้อยๆไม่แพงมาก ไม่ถึงกับต้องว้าวอะไรนะคะ เป็นของที่เราตั้งใจ ทำมาให้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็มาดูแพ็กเกจของเราปีนี้นะคะ ปีนี้คือเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ ก็คือ นี่นะคะ เราจะใช้กล่อง ที่เราซื้อมาจากร้านทุกอย่าง 20 บาทนะคะ ปีที่แล้วเราใช้เป็นกระเป๋า ถุงกระดาษนะคะ ก็มันน่ารักดีแล้วแต่โอกาสที่เราจะอยากใช้นะคะ แต่ปีนี้เราใช้กล่องจากร้านทุกอย่าง 20 บาท มีฝาปิดแบบนี้ด้วย กล่องใหญ่เลย แบบนี้นะคะ 2 กล่อง แบบนี้นะคะ เพราะว่าเอาไว้ให้ท่านใช้ด้วยนะคะ เราเปิดฝาออกมานะคะ จะเป็นถุง ขอไม่แสดงโลโก้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆนะคะ อันดับแรกนะคะ อันดับแรก ก็คือนมนะคะ นมยี่ห้อนี้ เราจะให้พ่อกับแม่ เอาของพ่อสีเหลืองแล้วกันนะคะ ใส่คนละกล่องเลยนะคะ ใส่คนละกล่องของแม่สีชมพู แล้วก็ที่เหมือนกันก็คือขนมยี่ห้อนี้อยู่เซเว่น ไม่บอกยี่ห้อ ให้ไปดูข้างหลังเอา ให้พ่อกับแม่นะคะ คนละห่อนะ แล้วก็ อันนี้เราเติมความหวาน มันเป็นของเบสิกแบบ ของเบสิกคลาสสิกที่คนอายุรุ่นพ่อแม่เรา 40-50 เขาชอบกันนะคะ เติมความหวาน หรือจะเติมเบาหวานไม่รู้นะคะ แต่ให้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าของมันหวานตัวเองชอบด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ชอบส่วนตัวชอบแล้วก็มีประโยชน์ อันนี้โชว์เลยกล้วยเล็บมือนาง หาซื้อยากมากนะคะ เราอยากให้เพราะว่าเราชอบนะคะ แล้วก็คิดว่าผู้ใหญ่เขาก็จะชอบอะไรที่มันเป็น ผลิตภัณฑ์จากกล้วยด้วยนะคะ แล้วก็ ของเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพอันนี้นะคะ แล้วก็ให้คนละขวดเลย และที่ขาดไม่ได้นะคะ ขาดไม่ได้ขอแวบเอาอย่างนี้ ก็คือ ไม่ใช่ซองผ้าป่านะคะ แต่ก็คือซองที่เราจะให้พ่อกับแม่เรา เฉพาะวันเกิดของเรานะคะ เขาเรียกว่าเงินเลี้ยงหัวใจนะคะ อาจจะไม่มากนะคะ แต่ละปีก็ไม่เท่ากัน ก็คือเราให้ด้วยใจนะคะ ไม่เขียนชื่อด้วย เพราะว่า เท่ากันนะคะ ให้เท่ากันใส่ลงไปในกล่องเลยนะคะ พ่อแอบตกใจผ้าป่าหรือเปล่า สองกล่องนี้เอาขึ้นมาโชว์เลย นี่นะคะคือของที่เราแพ็คไว้ เดี๋ยวเราจะ เอาไปไหว้ตอนไหนใช่ไหมคะ เราจะเอาไปไหว้ตอน สมมุติว่า ตื่นเช้ามาแล้วมันเป็นวันเกิดเรานะคะ เราก็จะมาแบบชุดนอนเลยค่ะ แบบว่าแสงแรกแห่งวันนะคะ ความรู้สึกก็คือแสงแรกแห่งวัน เราก็จะเดินไปถือกล่องไปปุ๊บ ปิดฝาแบบนี้ ถือกล่องไปแบบนี้นะคะ ปิดฝา แล้วก็ เจอพ่อแม่เราที่ไหนที่ครัวหรือที่บันไดที่ไหนก็ช่าง เราก็จะลงไปนั่งที่พื้นนะคะ พื้นดินเลยนะคะ พื้นดินแล้วก็ กราบค่ะ กราบแล้วก็ลูบเท้านะคะ ลูบเท้าบางทีก็เอาเท้าขึ้นมาแตะหัว คือจะเล่นอยู่กับเท้าพ่อกับแม่นั่นแหละค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่มงคลและศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ท่านจะอวยพรให้ทุกปีเป็นอะไรที่ชื่นหัวใจที่สุดเลย เหมือนฝันก็เลยเป็นคนที่มีแรงในการ ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะคะ ก็คือมีพ่อกับแม่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะจบคลิปแค่นี้นะคะ เพราะว่า แบตกล้องกำลังจะหมดแล้ว แต่ส่วนตอนไหว้ขออนุญาตไม่ถ่ายนะคะ เพราะว่า ขอไว้เป็นเรื่องส่วนตัวของพื้นที่ในครอบครัวนะคะ อันนี้เป็นทริคดีๆ ถ้าใครจะนำไปใช้จะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ ก็ มีอะไรติชมก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอความสุภาพด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ